ทำไมการติดตั้งมันถึงรวดเร็วนะครับ เพราะว่าแผ่นมันมีไซส์ขนาดเมตรยี่สิบเซนนะครับ ความยาวแล้วก็สูง หกสิบงั้นเวลาต่อกันเนี่ยมีความเร็วเพราะแผ่นเนี่ยทำสีเสร็จมาจากโรงงานแล้ว พร้อมติดตั้งเลย ยึดด้วยปืนตะปูยิง ยึดแล้วก็ยึดด้วยกาวด้วย เพราะงั้นถ้าเป็นหลัก สิบยี่สิบ ตารางก็คือวันเดียว ติดตั้งเช้าเย็นส่งมอบงานได้เลยนะครับ แต่วันนี้เรามาดูคร่าวๆก่อนการวางแผนของช่างในการติดเพื่อให้ได้ความรวดเร็วนะครับ ตรงนี้เราติดถึงขอบคานนะครับ ตรงนี้เราก็วางแผนไว้แล้ว เราจะติดทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ แผ่น แล้วก็แผ่นที่ห้าเราก็จะตัดเหลือ ยี่สิบ เซนนะครับ เพราะงั้นตอนติดแถวที่หนึ่งเนี่ยเราก็แค่ตัดตรงหัวทิ้งอย่างเดียว แล้วเราก็ชนขอบมุมกำแพงของตรงนี้ได้เลย ก็จะเร็ว ตรงนี้แผ่นออกแบบมาให้มี เป็นลักษณะของจิ๊กซอว์นะครับ เราก็คือเราสามารถสวมต่อกันได้เลยทันที แล้วเราก็มาเก็บร่องกันตอนหลัง เพียงเท่านี้ อันนี้เป็นคร่าวๆนะ ก็วางให้ดูก่อน แล้วก็ใส่สวมร่องกันเสร็จปุ๊บ ติดกาวแล้วก็ยิงปืนตะปูต่อเลย เพราะงั้นเนี่ยแค่จากการที่ผมวางให้ดูเนี่ยก็ยาวมาแล้วประมาณสองเมตรสี่สิบ เพราะงั้นติดแค่สองแผ่นตรงนี้ใช้เวลาแค่สิบนาทีก็สามารถติดของแถวที่สองแผ่นนี้ได้แล้วนะครับ นี่คือความเร็วของการติดตั้ง MMWALL ที่ทำไมต้องเลือกใช้ MMWALL เพราะว่าได้ความเป็นธรรมชาติสูง ลายอิฐสวยงามสมจริง น้ำหนักเบาไม่เพิ่มน้ำหนักให้กับผนังเลย จะเป็นโครงสร้างชั้นสามชั้นสี่เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำหนัก ถ้าเป็นอิฐจริงๆมาก่อเนี่ยใช้น้ำหนักเยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เปรียบเรื่องนี้ ตรงนี้เป็นเหมือนทาวน์โฮมก็จะเป็นใช้กำแพงร่วมกัน เราสามารถกันเสียงที่ออกมาจากทางด้านฝั่งของบ้านอีกหลังนึงเนี่ยมาหาเราได้ด้วย เพราะมันจะไม่ผ่านแผ่นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวกันเสียงไม่ได้ซับนะครับ กันเสียงไม่ให้เสียงผ่าน อันนี้ข้อดีหลายอย่างเลยนะครับ เริ่มจากติดตั้งเร็ว เป็นฉนวนกันความร้อนในตัวกันเสียงด้วย แล้วก็ติดออกมาสวยสมจริง สวยงาม ไร้รอยต่อเป็นอิฐโชว์แนวทั้งผืนได้อย่างลงตัว สำหรับงานดีไซน์ที่ต้องการออกแบบผนังให้เป็นลวดลายอิฐแบบนี้